ครับ FC ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านจันเซอร์วิสร้านใหม่นะ ครับ FC ครับหลายคนก็สงสัยว่าช่างวันเสาร์ที่ 16 ร้านปิดไหมพอดีผมทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะเริ่มไปสอบนะครับ FC ครับวันเสาร์ที่จะถึงนี้ร้านหยุดนะครับวันเสาร์ตรงกับวันที่ 16 นะครับ ยางเลนโซ่ยางเลนโซ่มากันเป็นกองแล้วหนึ่งครับเข้าไปข้างในแล้วครับ FC ครับใครที่ยัง อยากจะได้ยางเลนโซ่อยากจะได้ของแถมมาเลยครับ FC เรามีหมอนรองคอนะครับให้กับ FC ทุกท่านที่มาเปลี่ยนยางเลนโซ่นะครับยางเลนโซ่ตอนนี้กระแสกำลังจะมาแรงเลยก็คือยางเลนโซ่ลายอะไรเอ่ย
ฟินิกครับ
ฟีนิกซ์วันนี้ได้ขายไปหรือเปล่า
ขายไปแล้วครับ
ขายไปแล้วด้วย
มาเท่าไหร่ก็ไม่พอ
เมื่อวานได้ขายไหม
ขายครับ
เมื่อวานลูกค้าที่มาซื้อยางคือยี่ห้อ
เลนโซ่ฟินิก
เลนโซ่ฟีนิกซ์โอ้โหแสดงว่าตอนนี้ฟีนิกซ์มาแรงครับพี่น้องสี่เส้นเท่าไหร่นะสี่เส้น
4 เส้น265
คือตอนแรกเลยนะ FC เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ตอนแรกราคาที่เราขายเลยมันมาใหม่อยู่ที่ 14,500 ณ ปัจจุบันตอนนี้เหลือเท่าไหร่ FC หน่อยแล้ว
12,500ครับ
12,500
ใช่ครับ
ขายผิดราคาหรือเปล่าเนี่ย
เฮียให้โปรโมชั่นลูกค้าขนาดเนี้ย
14,500นะตัวเนี้ยลายนี้ลายสปอร์ตด้วยเนี่ย ตอนนี้นะครับจัดไปแล้วเหลือแค่ 14,000 ฮะเหลือแค่ 12,500 12,500ครับ FC ครับค่าแรงก็ฟรีถ่วงล้อก็ฟรีตั้งศูนย์ก็ฟรีค่าบริการทุกอย่างฟรีหมดเปลี่ยนจุ๊บก็ฟรีก็ฟรีเยอะนะ แล้วก็ที่สำคัญครับบริการหลังการขายด้วยนะอันนี้เป็นยางเลนโซ่นะครับอันนี้ก็เลนโซ่เหมือนกันครับอันนี้เลนโซ่ CG1 อันนี้ก็เลนโซ่ D1 นะครับตัวนี้เป็น D1 นะครับ D1 จะเป็นลายไฟครับพี่น้องว้าว สวยมากครับสวยมากครับ อันนี้ก็เป็นเครื่อง ตั้งศูนย์ยี่ห้อกอกี้ครับเครื่องกอกี้นะครับตั้งศูนย์นะครับแล้วก็สะพานตั้งศูนย์2สะพานครับสะพานตั้งศูนย์สะพานตั้งศูนย์นะครับ FC ท่านใดที่จะมาใช้บริการบอกเลยว่ามาที่นี่ที่เดียวคุ้มจบนะครับ ไอ้พวกยางป้ายแดงเราก็เยอะเยอะ อันนี้ยางป้ายแดงก็จะไปส่งลูกค้านะครับถอยยาวเลยยาวเลยยาวเลยตามมาเลย เอาไปสองคันเลยไหมจะได้เบารถ จะได้เป็นลงช่วยกันคนละครึ่ง แต่ช่างเคนถอยหลังมาเอาสัก10 เส้นพอคันนี้ ถอยมาเลย เอายาง Bridgestone ป้ายแดง Bridgestone ตัวนี้คือยางเบอร์2157015นะครับพี่น้อง215ครับดูตรงนี้ครับดูเบอร์ยางครับเห็นไหม2157015อันนี้เขาเรียกเป็นยาง Bridgestone นะครับ ยาง Bridgestone ครับดูยังไงรู้ไหมครับ นี่ครับ ภาษาไทยมีบอกเลยภาษาอังกฤษครับดิ Bridgestone BID นี่ครับ Bridgestone นะครับ FC ครับ มันคุ้มจริงๆเลยอ่ะขึ้นไปเลย ไปหน้ารถคนหนึ่งเลยแล้วก็กิ้งไปเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โอเคครบยัง เอาไปครบเลย แล้วก็กระทะเหล็กนี้ใครจะเอาก็มาเอานะพี่น้องเด้อ โอ้กระทะเหล็ก กระทะเหล็กสวยมากเลยครับสวยเวอร์เลยครับกระทะเหล็ก กระทะเหล็ก6รูครับนี่6รูครับ กระทะเหล็กสวยมากครับ กระทะเหล็กตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็น6นิ้วนะครับพี่น้อง6 นิ้วครึ่งด้วยนี่กระทะเหล็กดู กระทะเหล็ก ขอบ15 6 นิ้วครึ่ง กระทะเหล็กขอบ15 6 นิ้วครึ่งนะครับ FC ครับ บอกเลยว่าสบายมากครับกระทะหน้ากว้างด้วยใครจะใส่บรรทุกหนักประมาณตันหนึ่งตันห้าได้สบายเลยครับ มาเลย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  นี่ครับบรรยากาศด้านร้านจันทร์เซอร์วิสครับเครื่องไม้เครื่องมือเราพร้อมครับเครื่องไม้เครื่องมือเราพร้อมนะครับเครื่องสัญญาณเราพร้อมเครื่องศูนย์เราพร้อมอุปกรณ์เราพร้อมทีมงานเราพร้อมเหลือแต่ FC ครับว่าจะพร้อมมาหรือยังครับ ใครที่พร้อมมาแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ไปครับว่าพร้อมมาแล้วพร้อมมาแล้วนะครับ นี่ครับก็ขายกันไปเรื่อยๆครับ20เส้นนะครับนะเอาไปส่งลูกค้านะครับใครอยากได้แบบเจ้านี้ก็ เข้ามาเอาได้นะครับเป็นยาง215 70 15เป็นยางยี่ห้อ Bridgestone นะครับเป็นยางยี่ห้อ Bridgestone นะครับขึ้นไปแล้ว1เส้น ไป ยกไปยกไป ออกมาเลยมาเป็นกองเลย นะครับ FC ครับร้านจันทร์เซอร์วิสร้านนี้เป็นร้านสาขา2นะอยู่ที่ จังหวัดปทุมธานีนะครับ อยู่ใกล้ๆตลาดโรงเกลือท้ายเกาะถ้าใครมาไม่ถูกอยากจะพิมพ์ Google นะครับพิมพ์คำว่า จันทร์เซอร์วิสโรงเกลือท้ายเกาะนะครับ เอาเข้าไปเลย เบรกก่อนนะพอแล้ว จะได้ไม่หนักรถเอารถคันที่สองมา นี่ครับ โอ้โหนี่ก็แหลมๆแล้ว กระโดดถอยมาเลย ถอยจอดตรงนี้ ครับนี่แหละครับบรรยากาศของร้านเราครับก็ ร้านนี้ก็เปิดทุกวันนะยกเว้นวันที่16วันเดียว1เดือนหยุดวันที่16นะ1เดือนหยุดวันที่16นะครับใครที่จะมาใช้บริการก็ให้มาวัน ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่วันที่16 นี่เลยครับนี่เป็นล้อตัวราคาโปรนะครับเป็นแม็กพร้อมยางของ รถเก๋งนะครับราคาแค่หมื่นต้นๆนะครับตัวนี้หมื่นต้นๆนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยครับล้อ MU-X ขอบ18ครับล้อ MU-X ขอบ18แล้วก็ยังมีราคาโปรอยู่แม็กเปล่าอยู่ที่ 3,900 บาทครับแม็กเปล่าอยู่ที่ 3,900 บาทครับ นี่เลยครับนี่เลยครับ เยอะมากเลยครับพี่น้อง นี่เลยครับนี่เลยครับ เดี๋ยวจะ หมดครบยัง โอเค อ่ะก็อันนี้ออกได้เลยอันนี้ครบแล้วไปดูหน้าบ้านครับหน้าบ้านบรรยากาศหน้าร้านครับ นี่นะครับหน้าร้านฝนตกนะครับชุ่มฉ่ำเย็นสบายนะครับ บรรยากาศหน้าร้านกว้างครับกว้าง กว้างมากเลยครับกว้างมากครับนี่ครับ นี่ครับ จอดรถได้เยอะครับพี่น้องจอดรถได้เยอะครับ จอดรถได้เยอะมากเลยครับ ไปเลยไปเลยได้ของครบแล้วตามจำนวนที่ลูกค้าต้องการครับ นี่เลยครับบรรยากาศหน้าร้านครับ โอเคนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ FC ครับ